สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้เราจะมาพูดถึงพรหมโลกชั้นพิเศษกัน ซึ่งเป็นพรหมโลกชั้นที่พวกเราไม่เคยไปเกิดกัน แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยไปเกิดในพรหมโลกชั้นนี้ ซึ่งในวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดอันยาวนานนั้น พวกเราเคยเกิดอยู่ในภพภูมิต่างๆกันมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเปรต อสุรกาย สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดา พรหม พวกเราหรือพระพุทธเจ้าก็เคยผ่านภพภูมิเหล่านี้มากันหมดแล้วทั้งนั้น ยกเว้นพรหมโลกชั้นพิเศษที่ผมกำลังจะพูดถึงกันในวันนี้ และในวันนี้ก็จะมีเรื่องราวในสมัยพุทธกาลมาให้ฟังกันด้วย เกี่ยวกับบุรุษคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเก่าของพระโคดมพุทธเจ้าในอดีตชาติ ซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยเกิดในตระกูลต่ำ แต่ไปดึงผมของพระพุทธเจ้าของเราด้วย ตอนที่พระพุทธเจ้าของเรายังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ และเหตุใด เพราะเรื่องอะไรถึงกล้าไปดึงผมของพระโพธิสัตว์ที่เกิดในตระกูลสูง แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ แต่ก่อนอื่นเรามาพูดถึงพรหมโลกชั้นพิเศษนี้กันก่อน ว่าพรหมโลกชั้นพิเศษนี้อยู่ตรงไหน แล้วทำไมพวกเราและพระพุทธเจ้าไม่เคยไปเกิดเลย เดี๋ยวไปฟังกันครับ นับตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งถึงสวรรค์ชั้นที่หกก็คือสวรรค์ชั้นที่หนึ่งจาตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นที่สองดาวดึงส์ สวรรค์ชั้นที่สามยามา สวรรค์ชั้นที่สี่ดุสิต สวรรค์ชั้นที่ห้านิมมานรดี สวรรค์ชั้นที่หกปรนิมมิตวสวัตตี โดยสวรรค์ทั้งหกชั้นนี้จะเรียกว่าชกามาพจร ก็คือเป็นสวรรค์ที่เหล่าเทวดายังข้องเกี่ยวกับเรื่องของกามอยู่ คือความรักใคร่ แต่ถ้าสูงกว่าสวรรค์ชั้นที่หกขึ้นไป นี่แหละจะเป็นที่อยู่ของเหล่าพรหมแล้ว เราจะเรียกว่าพรหมโลก ซึ่งในพรหมโลกก็เหมือนกับสวรรค์ชั้นชกามาพจรเลยในเรื่องของการแบ่งชั้นต่างๆ แต่ในพรหมโลกนั้นมีถึง ยี่สิบ ชั้นเลย จะต่างจากสวรรค์ชั้นชกามาพจรที่มีแค่ หก ชั้น โดยผู้ที่จะไปเกิดในพรหมโลกได้ ก็ต้องเป็นผู้ที่ทำสมาธิจนได้ฌานขั้นใดขั้นหนึ่ง เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์จึงมาเกิดในพรหมโลก โดยลำดับชั้นของพรหมโลกนั้น ผมจะขอข้ามไปเลยนะครับ เพราะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงแค่พรหมโลกชั้นพิเศษเท่านั้น ถ้าใครอยากดูพรหมโลกทั้ง ยี่สิบ ชั้นแบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ เพราะผมเคยทำไว้แล้วในคลิปก่อนๆโดยพรหมโลกชั้นพิเศษนั้นจะมีทั้งหมด ห้า ชั้น จะอยู่ระหว่างชั้นที่ สิบสอง ถึง สิบหก ของพรหมโลก หรือเราจะเรียกรวมๆทั้ง ห้า ชั้นนี้ก็ได้ว่าชั้นสุทธาวาส โดยเหล่าพรหมที่อยู่ในชั้นนี้ต้องเคยเป็นมนุษย์แล้วก็เกิดทันคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง แล้วได้มีโอกาสฟังธรรมนั้นจนบรรลุเป็นอริยบุคคลขั้นอนาคามี เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์ก็มาเกิดยังพรหมโลกชั้นสุทธาวาสและจะนิพพานในชั้นนั้นเลย จะไม่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย หรือเทวดาอีกแล้ว ท่านต้องนิพพานในชั้นสุทธาวาสเลย ทุกคนพอเห็นเหตุผลหรือยังว่าทำไมพระพุทธเจ้าหรือพวกเราไม่มาเกิดในชั้นนี้ ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าตอนที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ในช่วงเวลานั้นท่านจะไม่บรรลุธรรมใดๆเลย จะเป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ไม่ได้เลย เพราะท่านต้องตรัสรู้ด้วยตัวของท่านเอง จะไม่สามารถฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าองค์ไหนแล้วบรรลุธรรมได้ ก็แสดงว่าไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันและพระพุทธเจ้าองค์ในอดีตก่อนๆ พวกท่านนั้นไม่เคยมาเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสเลยสักองค์เดียว เพราะชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พอท่านตรัสรู้ในชาติสุดท้ายแล้ว ท่านก็ต้องปรินิพพานเลย จะไม่มาค้างอยู่ที่อนาคามีเด็ดขาด แต่อย่างพวกเราเนี่ยที่กำลังฟังคลิปผมอยู่ในตอนนี้ ในอดีตพวกท่านก็ไม่เคยเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสแน่นอน รวมถึงตัวผมด้วย ก็ถ้าใครเคยเกิดในชั้นนั้นแล้ว จะไม่มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างทุกวันนี้กันหรอกนะครับ แต่ถ้าในอนาคตอาจจะมีสิทธิ์ แต่ในอดีตนั้นไม่เคยเกิดแน่นอนก็ใครจะไปรู้ในภายภาคหน้าอาจจะมีพวกเราคนใดคนหนึ่งเนี่ยบรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลขั้นอนาคามีก็ได้ ไปค้างอยู่อนาคามียังไม่ถึงความเป็นอรหันต์ ถ้าค้างอยู่ตรงอนาคามีตายไปก็ไปเกิดในสุทธาวาสภูมิได้ เห็นไหม อย่างพวกเราก็มีโอกาสไปเกิดในสุทธาวาสภูมิได้ แต่สำหรับพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ การไปเกิดในสุทธาวาสภูมิเท่ากับศูนย์เลย และพรหมที่เกิดในชั้นสุทธาวาสนั้น จะมีอายุขัยที่ยาวนานมากๆ นานแบบที่พวกเราไม่มีทางจะนับได้เลย เอาง่ายๆ โลกใบนี้ จักรวาลนี้ถูกทำลาย แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ถูกทำลายกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เหล่าพรหมที่อยู่ในชั้นสุทธาวาสยังไม่หมดอายุขัยกันเลย เหล่าเทวดาในชั้นชกามาพจรที่ว่ามีอายุขัยที่ยาวนานแล้ว ยังเทียบกับเหล่าพรหมในชั้นพรหมโลกไม่ได้เลยนะครับ แล้วยิ่งเป็นพรหมโลกชั้นสุทธาวาสอีกไม่ต้องพูดถึงเลย อยู่กันไปยาวๆ หรือแม้แต่การมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆในวัฏฏะสงสารนี้ จนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน แล้วมีพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปอุบัติขึ้นมาอีก เหล่าพรหมในชั้นสุทธาวาสยังไม่หมดอายุขัยกันเลย และเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องในสมัยพุทธกาลให้ฟัง เกี่ยวกับพรหมที่มีอายุขัยนานมากๆ และเรื่องนี้แหละจะเกี่ยวกับเรื่องของตอนที่พระพุทธเจ้าของเราตอนเป็นพระโพธิสัตว์โดนเพื่อนคนหนึ่งที่เกิดอยู่ในตระกูลต่ำมาดึงผม และเรื่องเหล่านี้มันจะเกี่ยวกันยังไงมาฟังกันครับ ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล ในตอนนั้นพระพุทธเจ้าได้เสด็จจาริกไปโกศลชนบทพร้อมกับพระอานนท์และพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ และในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าได้แย้มพระสรวลก็คือการยิ้มแบบเล็กน้อย ยิ้มแบบเบาบาง ถึงแม้พระพุทธเจ้าจะยิ้มเพียงเล็กน้อย แต่ด้วยความที่พระอานนท์เป็นสุดยอดพุทธอุปถาก เป็นผู้ที่สังเกตพระพุทธเจ้าอยู่ตลอด ก็ได้เห็นว่าพระพุทธเจ้ากำลังแย้มพระสรวลอยู่ ก็คิดในใจ เหตุใดหนอที่พระพุทธองค์ทรงแย้มพระสรวล พระพุทธองค์จะทรงแย้มพระสรวลโดยไม่มีสาเหตุนั้นเป็นไปไม่ได้ พระอานนท์ก็เลยทูลถามกับพระพุทธเจ้าไปว่า เหตุใดพระองค์ทรงแย้มพระสรวล พระพุทธเจ้าก็บอกไปว่า ดูก่อน อานนท์ เรื่องเคยมีมานานแล้ว ที่ประเทศนี้ได้มีนิคมชื่อว่าเวภาลิคะ เป็นนิคมที่มั่งคั่ง เจริญ มีผู้คนหนาแน่น มีพระผู้มีพระภาคพระนามว่าพระกัสสปะพุทธเจ้า อาศัยอยู่ที่เวภาลิคะนิคม พระกัสสปะพุทธเจ้าได้ประทับนั่งตรัสสอนภิกษุที่นี่แหละ พระกัสสปะก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่แล้วนะครับ ก็คือที่ตรงนี้เนี่ยที่พระพุทธเจ้าของเราและพระอานนท์นั้นยืนอยู่ ในอดีตที่ตรงนี้แหละ พระกัสสปะพุทธเจ้าเคยประทับนั่งอยู่เช่นเดียวกัน พอพระอานนท์ได้ยินเช่นนั้น ก็เลยปูอาสนะแล้วขอให้พระพุทธเจ้าประทับนั่งที่นี่เถิด เพื่อที่ตรงนี้จะได้กลายเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าทั้งสองพระองค์ได้ประทับนั่งในที่เดียวกัน พอพระพุทธเจ้าประทับนั่งแล้ว ก็ได้เล่าเรื่องในอดีตให้กับพระอานนท์ได้ฟังว่า ดูก่อน อานนท์ ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ในตอนนั้นได้มีนายช่างหม้อคนหนึ่งชื่อว่าคติการะ ส่วนนายช่างหม้อก็คือคนที่ทำอาชีพปั้นหม้อหรือเครื่องปั้นดินเผานะครับ และคติการะคนนั้นก็เป็นอุปถากคอยดูแลรับใช้พระกัสสปะพุทธเจ้า โดยคติการะคนนั้นจะมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งชื่อว่าโชติปาละ มีอยู่ครั้งหนึ่ง คติกาละได้เรียกโชติปาละมา แล้วบอกกับโชติปาละไปว่า มาเถิดเพื่อนโชติปาละ วันนี้พวกเราจะไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นถือเป็นเรื่องที่ดี โชติปาละก็บอกไปว่า อย่าเลยเพื่อนคติการะ มันจะมีประโยชน์อะไรกับการได้ไปเห็นสมณะเหล่านั้น คติกาละก็ชวนเป็นครั้งที่สอง บอกให้ไปเถิดเพื่อน แต่โชติปาละก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันจะมีประโยชน์อะไร คติการะชวนถึงสามครั้ง แต่โชติปาละก็ไม่ยอมไป พอคติกาละเห็นแล้วว่าเพื่อนไม่ยอมไป ก็เลยบอกไปว่าเพื่อนโชติปาละ นั้นเอาอย่างนี้ พวกเราเอาเครื่องอาบน้ำไปที่แม่น้ำ แล้วไปอาบน้ำกัน โชติปาละก็ตกลง นั้นพวกเราไปอาบน้ำที่แม่น้ำกัน แต่การไปอาบน้ำครั้งนี้ คติการะก็มีกลอุบายมีแผนอยู่นะครับ คือเลือกแม่น้ำที่อยู่ใกล้กับที่ประทับของพระกัสสปะพุทธเจ้า พอทั้งสองไปอาบน้ำกัน คติการะก็เอ่ยปากชวนโชติปาละอีกรอบว่า เพื่อนโชติปาละ ตรงนี้ก็ไม่ไกลจากอารามของพระกัสสปะพุทธเจ้า มาเถิดเพื่อน พวกเราไปเข้าเฝ้าพระกัสสปะพุทธเจ้ากัน โชติปาละก็ยังปฏิเสธเหมือนเดิมนะครับ เพราะเห็นว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับการไปเข้าเฝ้า ก็ปฏิเสธไปอยู่สามรอบ จนคติการะต้องดึงไปที่ชายพก คือเสื้อผ้าชุดของโชติปาละเนี่ยแหละ ตอนแรกก็ชวนปกติ แต่ตอนนี้เริ่มมีการดึงเสื้อผ้าละ จะให้ไปให้ได้ โชติปาละก็บอกเหมือนเดิมว่าไม่ไป จนครั้งสุดท้าย คติการะเลยจับไปที่ผมของโชติปาละเลย คือจะเอาไปให้ได้ คราวนี้โชติปาละก็ตกใจว่าทำไมคติการะถึงทำแบบนี้ คืออยู่ด้วยกันมาไม่เคยเห็นคติการะทำแบบนี้เลย แล้วอีกอย่างคติการะเกิดในตระกูลต่ำ แต่กลับมาจับผมของโชติปาละที่เกิดในตระกูลสูง ก็คือตระกูลพราหมณ์ คือมันเป็นเรื่องไม่ปกตินะครับในสมัยนั้น ที่คนตระกูลต่ำจะกล้ามาจับผมของคนตระกูลสูง แต่โชติปาละก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่แค่มีความสงสัยว่าเรื่องนี้มันช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ที่เพื่อนคติการะทำถึงขนาดนี้ แสดงว่ามันต้องมีอะไรแล้วแหละ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน โชติปาละก็เลยพูดไปว่า เพื่อนคติการะ การที่เพื่อนทำความพยายามตั้งแต่ชักชวนด้วยวาจา จับที่ชายพกจนล่วงเลยมาจับที่ผมนั้น ก็เพื่อจะชวนกันไปในสำนักของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นเองหรือ คติการะก็บอกว่าเท่านั้นเองเพื่อน โชติปาละก็บอกไปว่าเพื่อนคติการะนั้นจงปล่อยผมเราเถิด เราจะไปกับเพื่อน สุดท้ายแล้วทั้งสองก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระกัสสปะพุทธเจ้า คติการะก็แนะนำโชติปาละให้กับพระพุทธเจ้าได้ฟังว่านี่คือโชติปาละเป็นสหายรักกับข้าพเจ้า ขอให้พระพุทธองค์แสดงธรรมแก่โชติปาละด้วยเถิด พระกัสสปะพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้โชติปาละได้เห็นได้รู้แจ้งในเรื่องของการสมาทาน การรับเอาข้อปฏิบัติศีลต่างๆ มาเป็นข้อประพฤติปฏิบัติของตนเอง และก็แสดงธรรมต่างๆให้ฟัง ส่วนโชติปาละก็เพลิดเพลินกับภาษิตถ้อยคำของพระกัสสปะ จนพระกัสสปะแสดงธรรมเสร็จ ทั้งสองคนก็ก้มกราบถวายอภิวาท แล้วพระพุทธองค์ก็ลุกออกจากอาสนะแล้วเดินหลีกไป ในครั้งนั้นโชติปาละได้ถามกับคติกาละไปว่าเพื่อนได้ฟังธรรมนี้แล้ว เพื่อนจะออกจากการครองเรือนแล้วมาบวชไหม เห็นไหมครับทุกคน ตอนแรกคติการะชวนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมา แต่ตอนนี้ชวนคติกาละออกบวชซะแล้ว คติการะก็บอกไปว่า เพื่อนโชติปาละ เพื่อนก็รู้อยู่ว่าเราออกบวชไม่ได้ เพราะเรายังต้องเลี้ยงบิดามารดา ซึ่งทั้งสองท่านเป็นคนตาบอดแล้วยังชราภาพอีกด้วย โชติปาละก็บอกไปว่า เพื่อนไม่บวชก็ไม่เป็นไร แต่เราจะออกบวช สุดท้ายแล้วโชติปาละในชาตินั้นก็ได้บวชกับพระกัสสปะพุทธเจ้า ส่วนคติการะก็ได้บรรลุธรรมเป็นอนาคามี เมื่อคติการะตายไป ก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาส และมีชื่อว่าคติการะพรหม พระโคดมพระพุทธเจ้าก็ได้บอกกับพระอานนท์ไปว่าโชติปาละก็คือเราตถาคตนั่นแหละในชาตินั้น ทุกคนเห็นไหมครับ แม้โชติปาละจะออกบวชแต่ก็ไม่บรรลุธรรมใดๆเลย ก็เพราะว่าเป็นพระโพธิสัตว์จะไม่บรรลุธรรมเพราะผู้อื่นมาสอน แต่ต้องตรัสรู้ธรรมด้วยตัวของท่านเองเท่านั้นในชาติที่เป็นพระพุทธเจ้า จนมาถึงชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าของเราที่เกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชก็คติการะพรหมนี่แหละที่เอาเครื่องอัฐบริขารมาถวาย เช่น บาตร จีวร เป็นต้น ทุกคนเห็นไหมว่าคติการะพรหมนั้นอยู่ในชั้นสุทธาวาสนานแค่ไหน ก็ตั้งแต่สมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า จนมาถึงสมัยของพระโคดมพุทธเจ้า คือมันเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆ คติการะพรหมยังเป็นพรหมอยู่ในชั้นสุทธาวาสไม่ไปไหนเลย หรือจะเอาเหล่าพรหมอนาคามีที่อยู่มานานกว่าในยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้าก็ยังมีนะครับ คือในสมัยหนึ่ง พระโคดมพุทธเจ้าของเรานั้นประทับอยู่ที่ควงไม้พญาสาลาพฤกษ์ในป่าสุภวรรณใกล้อุกกัฏฐนคร พระพุทธองค์ก็รำพึงในใจว่าในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสเราไม่เคยได้อยู่เลย พระพุทธเจ้าก็เลยหายไปจากที่ตรงนั้น แล้วไปปรากฏตัวอยู่ที่พรหมโลกชั้นอวิหาสุทธาวาสภูมิ ก็คือชั้นที่สิบสองของพรหมโลก เป็นที่อยู่ของพรหมอนาคามี ในตอนนั้นก็มีเหล่าพรหมทั้งหลายมาหาพระพุทธเจ้า มีตั้งแต่พรหมในยุคสมัยของพระวิปัสสีพุทธเจ้าก็มี คือยุคนี้ต้องย้อนกลับไปถึง เก้าสิบเอ็ด กัปเลย เหล่าพรหมในยุคของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระสิกขีพุทธเจ้าก็มี ยุคนี้ต้องย้อนกลับไปถึง สามสิบเอ็ด กัปเลย ในยุคของพระเวสสภูมิก็มี หรือในภัทรกัปนี้ พรหมในยุคของพระกักกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้าก็มี ทุกคนเห็นไหมว่าเหล่าพรหมในชั้นสุทธาวาสนั้นอายุขัยนานมากๆ พวกท่านอยู่ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าองค์ในอดีต จนมาถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พวกท่านก็ยังไม่ไปไหนเลย ก็เพราะว่าเหล่าพรหมในชั้นต่างๆมีอายุขัยที่นานเนี่ยแหละครับ มันเลยเกิดเรื่องพรหมบางตนนี่ถึงกับคิดผิดไปเลยนะ ว่าตนเองเป็นอมตะไม่ตายแล้ว ไม่ต้องกลับไปเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับพวกมนุษย์เทวดาในชั้นชกามาพจรอีกแล้ว คิดว่าชั้นที่ตัวเองอยู่นั้นเที่ยงแท้ถาวรที่สุด บางตนถึงกับคิดว่าตนเองนั้นเป็นผู้สร้างเป็นผู้บันดาลทุกสรรพสิ่งเลยนะครับ คือมีความคิดเห็นผิดถึงขั้นนี้เลย จะต่างจากพรหมโลกชั้นสุทธาวาสนะครับคือพวกท่านไม่ได้มีความเห็นผิดแบบนั้น พวกท่านไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ กับเรื่องของพรหมโลกชั้นสุทธาวาส ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ